สวัสดีครับวันนี้นางฟ้าจะพาไปที่วัดบ้านไร่นะครับซึ่งจะผ่านตรง ห้วยโป่งที่มีกังหันลม กังหันลมอยู่ด้านหน้าเราเลย กังหันลมเยอะมากเลย แม่บอกว่าถ้าเรามาถูกทางกังหันลมอาจจะเยอะมากเลยนี่วิธีอยู่รอบตัวเลย อืม
จริงๆอ่ะเส้นถนนใหญ่มันมีนะแต่เราอะจับ จี พี เอส มาแล้ว จี พี เอส มันพามาเส้นแบบเส้นหมู่บ้านอ่ะโอ้โหถนนสุดยอด
สนุก
อีกนิดนึงเราก็จะเจอถนนใหญ่แล้วนะคะทุกคนดีใจกับเราหน่อย
เย้
จริงๆอ่ะถนนถนนลูกรังที่เราโดนที่เราเจอมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นระยะทางไกลมากหรอก <laughs> เออแบบขับมันพาขับเข้าไปแบบทางลัดลัดเข้าไปแบบในแบบ
อืมใช่
ในป่าในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเป็นทางแบบลูกรังทางดินทางแบบเข้าไร่เข้าสวนชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้นี่ก็จะหวาดเสียวนิดนึงว่าฉันมาถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มาถนนใหญ่แล้วสบายใจ
อืม นี่เรามาถึงแล้ว
อืม
อืมสุดยอด
เข้าไปข้างในกันแล้วนะคะ
ใช่ ทำไมต้นไม้แถวนี้เยอะจังอะ ต้นไม้ต้นไม้เยอะมาก ทางเข้านะฮะ หาที่จอดรถก่อน นี่แซง จะไปแซงดิ จะไปแซง
ไปจอดกลางคืน
อืม หาที่จอดรถก่อน ตอนนี้เราก็ถึงที่วัดบ้านไร่แล้วนะคะ
สังเกตได้จากช้างตัวโตๆตรงนั้น กับวันนี้แดดไอ้วันนี้แดดไม่มีเลยมีแต่แบบเมฆเหมือนฝนจะตกส่วนบริเวณนี้เหมือนเขากำลังสร้างอะไรสักอย่างอยู่ อือฮึ เดินมากันแบบงงๆนะคะ ไปไปพักกัน อ่ะแปะแปะ
สองอัน
อืมก็แปะองค์ละอันไง
อืม
อืม เราจอดรถอยู่ตรงนู้น
อือฮึ
แล้วเราก็เดินไปไหว้ตรงนู้นก่อน
อือฮึ
แล้วเราก็เดินมาตรงบริเวณที่เขาขายของ
ใช่
แล้วเดี๋ยวจะทะลุเข้าไปตรงนี้
ใช่
จากลานจอดเดินมาผ่านร้านค้าแล้วก็มาเจอร้านโอท็อป
โอ้ my god นอกจากว่านอกจากเด็กเยอะแล้วหมายังเยอะอีก
เฮ้ยนี่ มีแบบร้านขายของเพียบเลยเดี๋ยวหากินข้าวแถวนี้ก็ได้เนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ว่าน้อง
มี ขายหวยด้วย
น้องหมาเยอะมากน้องหมาเยอะมากเด็กก็เยอะ
ใช่อันนี้มาเดินมาทางด้านเข้าทางด้านหน้าวัดละ พอเข้ามาแล้วฝนตกจ้า ไปไปไหว้พระกันก่อน ฝนตกจ้า ยิ้มหวานยิ้มหวานให้น้องช้าง
เจนจริงจริงจริงมาแล้ว
ตอนนี้ฝนตกนะคะ ก็เลย ยังเดินไปตรงนู้นไม่ได้เพราะฝนมันตกเราไม่ได้เอาร่มมาด้วย วัดสวยมากแต่ว่าตอนนี้ฝนตกอยู่ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์กันก่อนฝนมันยังไม่หยุด พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลวงพ่อคูณนะคะ ไป เปิดเข้าไปเลย มันต้องเสียตังค์ไหม อ๋อ เดินไปทางไหนลูกถอดรองเท้าก่อนปะ ไปถอดรองเท้าก่อน เท้าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ต้องเดินเข้าไปนะคะบริเวณนี้มีร่มให้อยู่ <laughs> ไม่ต้องตากฝน ฝนยังไม่หยุดตกนะคะเราก็เลยเข้ามาตรงพิพิธภัณฑ์ก่อนเข้าฟรี โซนพิพิโซนพิพิธภัณฑ์มันจะเป็นแบบว่า ไม่ไม่เปียกฝนเนาะเป็นอาคาร
ไม่เปียกฝนว่าอยู่ในร่ม
เป็นตัวอาคารก็เข้ามาก็ถอดรองเท้าก่อนนะคะแล้วก็จะมีอาคารมีสนามตรงกลาง นะคะ เราก็เดินบริเวณอาคารได้แล้วก็จะไม่เปียกฝนนะคะมา น้องป้าสั่นกระดิ่งแล้ว ติ้งติ้งติ้ง ขอให้ช่องดังไกลๆ
หมดเลยเหรอ
ขอให้ช่องหนูดัง ติ้ง โอ้ว้าว
แอร์ด้วย
ฮะ
แอร์
มืด ข้างในนี้ก็จะค่อนข้าง
สี
ข้างอือฮึ ข้างในเป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็มีหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อคูณ เป็นพิพิธภัณฑ์ มืดๆหน่อย เย็นสบาย นี่ขึ้นไปชั้นสองด้วย เป็นพิพิธภัณฑ์ มืดๆหน่อย จะแสดงเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณนะคะ มี
มา ไม่สวย
ขึ้นข้างบน ก็จะเป็น เรื่องราวของหลวงพ่อคูณนะคะ ตกใจอะไร คิดว่าอะไร ไหน ข้างในก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งนะคะ น้องเมื่อกี้น้องฟ้าเดินไปแล้วน้องฟ้าตกใจหลวงพ่อเป็นหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อคูณ น้องฟ้าตกใจนึกว่าพระจริงๆ ข้างในน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณเป็นห้องมืดๆเงียบๆเย็นๆนะคะ แล้วก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อคูณนะคะ อยู่ตามจุดต่างๆ รูปภาพอะไรอย่างนี้
ตกใจมากเลย
เมื่อกี้น้องฟ้าเดินมาแล้วก็แบบเห็นหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อคูณอยู่ในมุม <laughs> อยู่ตรงมุมพอดีมุมแบบมันมืดอะเนาะ น้องฟ้าตกใจ
ให้ฟิลมากเลย
มีเด็กตกใจ แต่สวยแล้วก็รักษาความสงบกันนิดนึง
ให้ฟิลมากเลย
โอ้ยิ่งใหญ่อลังการ อันนี้คือชั้นสองแล้วนะคะ ค่อนข้างถ่ายยาก กล้องไม่ค่อยโฟกัสเพราะมันมืด โอเค น้องฟ้าไปลงไปข้างล่างกัน เข้าไปดูข้างในกันมีสองชั้นเนาะ
ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งอลังการ
มันก็งานการโมเดล
พอดีว่า ใช่ใช้กล้องโทรศัพท์ไง มันก็เลยเหมือนแบบ ไม่ค่อยโฟกัส มันมืด
มันหนูเจงเหรียญด้วยไงเหรียญน่ากลัวมาก
<laughs> แต่ละ โทรศัพท์ก็จะแบบว่าโฟกัสไม่ค่อยได้รูปอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้ ถ่ายรูปมานิดหน่อย ติดหรือเปล่าไม่รู้ ใช่ โทรศัพท์ก็จะ โทรศัพท์จะเจ๊งอยู่แล้ว ฝนเนี่ยไม่ไม่หยุดให้หรอมั้งเนี่ย คือฝนไม่ยอมหยุด เพราะฉะนั้นเราจะ
เลย
ลุยฝน ไป น้องฟ้าดูดิ สวยดี อ่าฮะ งั้นเราก็
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ลุยฝนกันเถอะ เพราะว่าหิวข้าวมากตอนนี้ก็เลยแบบรีบลุยแล้วก็จะได้ไปหาข้าวกิน
ไม่ไหวแล้ว
ใช่
เด็กเล่นน้ำ
คือฝนน่ะ มันตกไม่หนักหรอก มันตกปล่อยๆแต่มันไม่ยอมหยุดเว้ย เออ ตอนแรกก็กะจะรอให้หยุด แต่แบบ ดูอาการแล้วไม่น่าหยุดอ่ะฟ้าเป็นน้ำแล้วอ่ะ
ไม่น่าอยู่
ก็เลยรู้สึกว่า อ่ะ ลุยเลยละกัน เพราะว่าตอนนี้คือน้องปลาบนหิวข้าวแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปหาข้าวกิน ก็เลยอ่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้ข้างในกัน ก็จะมีกฎระเบียบของที่นี่ด้วยนะคะ โอเค คือค่อนข้างยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วคือแบบว่า ถ้าเรามาวันที่อากาศดีๆเนี่ย ต้องสวยมากอ่ะ
สวยมาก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 
ใช่ เดี๋ยวแม่ขอแวะตรงนี้ถ่ายรูปแป๊บ โอเค ตอนนี้เราลุยฝนกันมาได้ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวลุยต่ออีกนิดนึงเพื่อที่จะไปไหว้พระข้างหน้านะคะ
อืม
จะเป็นเหมือนแบบ
ฟังตัวเรื่องทิ้ง
เป็นเหมือนอาคารกลางกลางน้ำอ่ะ อ่าฮะ
อ๋อใช่ใช่
ใช่กลางบ่อน้ำก็จะมีแบบเหมือนเป็นบ่อน้ำมีพญานาค มีปล่อยนกปล่อยปลาด้วยนะ พร้อมจะลุยฝนต่อกันหรือยัง ไป อ่า ลุยฝนรอบสองนะคะ
แบบวงการแบบไม่ใช่ตาลาย เดินขึ้นไปคือตาลาย
ทางยาวยิ่งใหญ่
ยาวมาก
น้องพลอยเดินเข้าไปแล้วนะคะ จากมุมที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเรามองหันกลับไป ก็จะไปเจอโบสถ์ตรงนั้น ที่เราเดินออกมา ตรงนั้นแล้วก็จะมีช้างตรงนี้พิพิธอันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ ฮะ อะไรนะลูก
ตามก่อนไหม
มีทางลงทางขึ้น
ทางลงทางนี้ทางขึ้น
อ๋อ อันนี้ทางลงไปชั้นล่าง
ใช่
แล้วอันนี้ทางขึ้นไปข้างบน อ่ะฮะ มัน เป็นอาคารวงกลม แบบเหมือนเป็น หมุนวน
เหมือนแบบที่เราไปตรงพัทยาปะเอ้ยไม่ใช่ตรงกรุงเทพ
ลงไปค่ะ ลงไป จะมีทั้งขึ้นลงไปข้างล่าง แล้วก็ ขึ้นไปชั้นบน อันนี้เรากำลังจะลงไปดูชั้นล่างก่อนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ อ่า หลวงพ่อคูณ
เขาเรียกสิ
มีไฟตลอดทางนะคะ
อืมฝนตก
ว้าว เป็นวัดที่สวยงามมากอ่ะเธอ วิจิตรการตา
การไปปะ
เหมือนเข้ามาในถ้ำอะไรสักอย่าง โซนพิพิธภัณฑ์ รูปวาด เรามาถึงข้างล่างแล้วนะคะ เราเดินลงมาจากทางนี้เพราะฉะนั้นห้ามขึ้น แต่เข้าตรงนี้ได้ นี่ตรงโซนนี้นะ ขออนุญาตมุดตรงนี้เลยแล้วกัน เธอ ดูสิยังกับไฟเทคแน่ นี่ในวัดนะเนี่ย นี่คือชั้นล่างนะคะ ห้องนี้เขาบอกว่ามันเป็นห้องเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ใช่ นี่เขามีรายละเอียดบอกตรงนี้ด้วย นี่ไงเห็นไหม นี่ เป็นรายละเอียดบอก เป็นมณีศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้เป็นแบบว่า เหมือนเป็นห้องมืดๆแล้วก็เล่นแสงไฟ เป็นอารมณ์แบบเหมือนอยู่แบบใต้น้ำใต้น้ำมีม้าน้ำ เมื่อกี้จระเข้นี่อันนี้จระเข้ อันนั้นมังกรมังกร แล้วก็นี่จระเข้เขาก็ได้ แล้วก็อันนี้เป็นม้าน้ำ อันนี้เป็นปลานะคะ วงตรงกลางก็คือไอ้ตรงที่เราถ่ายกันเมื่อกี้ อารมณ์ไฟเทค ไปออกข้างนอกกัน จากห้องคลังพระแสงเมื่อกี้นะคะเราเดินออกมาละ จะออกมาสู่ข้างนอก
สุดยอด
แล้วก็จะมีแบบเดินไปข้างหลังได้อีก ซึ่งตอนนี้ ฝนก็ตก ตอนนี้เหมือน
ตาเปีย
ตอนนี้เหมือนเราเดินมาด้านหลัง
โดนมอง
ฮะ
โดนมอง
เดินใครมอง
ดูปัน
หรือปั้นมอง อ๋ออันนี้ก็จะเดินทะลุไปข้างหลังแต่เราไม่ไปข้างหลัง เราจะเข้าไปข้างในกันต่อไป มา
โอ้ยน่ากลัว
นี่ ไอ้เคอาปากใส่ด้วยอ่ะ
น่ากลัวไหม
เออน่ากลัว
อันนี้ยังพอ
มา
นี่คือน่ากลัวเลย
คือเราเข้าไปข้างล่างแล้วมันพาออกมาข้างนอกตรงด้านหลังข้างนอกเลย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้ามาข้างในอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเดินขึ้นไปชั้นสองโอเค
โอเค
อันนี้เรากำลังจะขึ้นไปชั้นสองชั้นบนนี่
ทางขึ้นกรุณาชิดซ้าย
ทางขึ้นชั้นสอง
ฮ่ามหาคาแห่งสวรรค์อย่าบอกนะว่าเราต้องเดินขึ้นสวรรค์
สถานีบุญเจ็ด เรากำลังจะพากันเดินขึ้นสวรรค์นะคะ มองเห็นข้างล่างได้ด้วยนะคะ นี่ไง เราขึ้นมาถึงชั้นนี้แล้วนะคะ จะเป็นเหมือน ห้องพิพิธภัณฑ์อีกอีกห้องหนึ่งนี่คือห้องนั่งสมาธินะคะ จากโซนห้องนั่งสมาธินะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ก็จะเป็น ประมาณนี้ มันมีทางขึ้นมาอีกนะ เหมือนเป็นดาดฟ้าแล้ว อันนี้คือชั้นบนสุดแล้ว อ๋อ ตรงนี้เขาเปิดประตูอยู่ และนี่คือวิวด้านล่างนะคะ ซึ่ง ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ และเราก็ ถ่ายแบบ ตากฝน
ตอนนี้เราก็ลงมากันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเค หิวนะคะ มาจากที่วัด เราก็ขับรถออกมา เหมือนกับเข้ามาในเมืองด่านขุนทดเนาะ ตรงหลังศาลเจ้านี้มีตลาดนัด เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาของกินตรงตลาดนัด ไป แต่ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนแบบบึงสวนสาธารณะอะไรสักอย่าง ต้องเราก็ต้องข้ามถนนก่อน เดี๋ยวดูรถก่อนนะ เป็นเหมือนตลาดนัดหรือตลาดสดหรืออะไรสักอย่าง
ใช่
ก็จะมีของกิน หลายอย่าง
มีองุ่นไซมัสเนี่ยมันจะมีทุกที่เลยนะ องุ่นไซมัสอันหนึ่ง ด้วย
คนชอบกินมั้ง